สวัสดีค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ พระภิกษุรูปหนึ่งที่แบบว่าได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดปราชญ์เลย รู้ธรรมะลึกซึ้งมาก แต่ว่ากลับถูกพระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่า ภิกษุใบลานเปล่า เอ๊ะ มันยังไงกันแน่คะ แล้วเรื่องราวมันเป็นมายังไง
ครับ เป็นคำที่ฟังแล้ว ชวนให้หยุดคิดจริง ๆ นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ เรื่องของพระโปฐิลเถระ ซึ่งเป็นกรณีศึกษาที่ สำคัญมาก ๆ ในทางพระพุทธศาสนาเลยครับ เราก็จะอ้างอิงจากข้อมูลบันทึกต่าง ๆ ที่เกี่ยวกับท่านนี่แหละครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจความสัมพันธ์ที่มันดูเหมือนจะ ซับซ้อนหน่อยๆ ระหว่างการศึกษาธรรมะแบบแตกฉาน ที่เราเรียกว่าปริยัติใช่ไหมคะ กับการนำความรู้นั้นมา ลงมือปฏิบัติจริงหรือปฏิบัติ แล้วที่สำคัญมากๆ คือ เราจะมาดูกันว่า ความยึดมั่นถือมั่นในความรู้ หรือที่เรียกว่ามานะเนี่ยค่ะ มันกลายเป็นกำแพงขวางกั้นความก้าวหน้าทางธรรมได้ยังไง เอาละค่ะ มาเริ่มสำรวจเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
กับผม เริ่มกันที่สถานะเดิมของท่านก่อนเลยพระโปฐิลเถระเนี่ยนะครับ ไม่ใช่พระธรรมดาธรรมดาเลย ท่านเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่มากๆ ได้รับการยกย่องว่าพหูสูตร
พหูสูตรก็คือผู้ที่ได้เรียนรู้มามากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ได้ยินได้ฟังเรียนรู้มาเยอะจริง ๆ เชี่ยวชาญพระไตรปิฎกแบบโอ้โหละเอียดลึกซึ้งมาก
สุดยอดเลยค่ะ เรียกว่าเป็นแถวหน้าด้านความรู้เลยนะคะ แล้วบทบาทของท่านในตอนนั้นล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ท่านเป็นอาจารย์สอนธรรมะครับ มีลูกศิษย์เป็นภิกษุถึง 500 รูป แล้วยังดูแลคณะสงฆ์ใหญ่อีกตั้ง 18 คณะ คือเรียกได้ว่าบทบาทท่านเน้นหนักไปทางด้าน การศึกษาเล่าเรียน หรือคันถธุระแบบเต็มๆเลยครับ ความรู้ความเป็นอาจารย์เนี่ยกลายเป็นเหมือนตัวตนของท่านไปแล้ว เวลาท่านสอนธรรมะนี่แทบไม่มีใครกล้าถามเลยนะครับ เพราะเชื่อว่าท่านรู้จริงที่สุดแล้ว
โห ฟังดูน่าเลื่อมใสมากๆเลยค่ะ แต่ก็น่าแปลกนะคะที่ข้อมูลบอกว่า ถึงท่านจะสอนลูกศิษย์จนบรรลุธรรมไปเยอะแยะมากมาย แต่ตัวท่านเองกลับยังไม่ได้ลงมือปฏิบัติเพื่อตัวเองเลย เหมือนสำนวนที่ว่า ความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ตรงประเด็นเลย คือมัวแต่สอนคนอื่น จนไม่มีเวลา หรืออาจจะขาดความตั้งใจที่จะสอนตัวเอง ความสำเร็จ ชื่อเสียง การยอมรับเนี่ยครับ มันค่อยๆบ่มเพาะความรู้สึกยึดมั่นในความเป็นผู้รู้ หรือมานะขึ้นมาในใจแบบไม่รู้ตัวเลยครับ
อ๋อ มานะนี่เอง
ครับ มันทำให้เกิดความไม่สมดุลอย่างรุนแรงเลย ระหว่างการศึกษากับการปฏิบัติ หรือวิปัสสนาธุระ ความรู้ที่ไม่ถูกนำมาใช้ปฏิบัติจริงเนี่ย นอกจากจะไม่ช่วยให้พ้นทุกข์แล้ว บางทีมันกลายเป็นเครื่องกีดขวางซะเอง เปรียบไปก็เหมือนผู้เชี่ยวชาญเรื่องแผนที่นะครับ บอกทางได้หมดทุกเส้นเลย แต่ตัวเองไม่เคยออกเดินทางไปตามแผนที่นั้นจริง ๆ เลยสักครั้ง
ค่ะ แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนคะ ที่ทำให้ท่านหันมาสนใจการปฏิบัติอย่างจริงจังขึ้นมาได้
จุดเปลี่ยนสำคัญนี้มาจากพระพุทธเจ้าโดยตรงเลยครับ พระองค์ทรงเล็งเห็นว่าพระโปฐินเนี่ยมุ่งแต่เรียนรู้ แต่ยังไม่เกิดความรู้แจ้งในธรรมนั้นจริง ๆ และที่สำคัญเลยนะครับ คือท่านยังไม่มีความคิดที่จะเริ่มปฏิบัติเพื่อสลัดทุกข์ให้ตัวเองเลย
แล้วพระองค์ทรงทำยังไงคะ ถึงทำให้ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างท่าน ยอมรับความจริงข้อนี้ได้คะ
พระองค์ทรงใช้กุศโลบายที่แยบคายมากครับ ทุกครั้งเลยนะครับที่พระโปฐินเข้าไปเฝ้า ไม่ว่าจะตอนเข้าไป ตอนนั่ง หรือตอนล่ากลับ พระองค์จะตรัสทักด้วยคำเดิมๆว่า มาแล้วหรือภิกษุใบลานเปล่า
ฮะ
นั่งเถิดภิกษุใบลานเปล่า
โอ้โห
กลับแล้วหรือภิกษุใบลานเปล่า
ใช้คำว่าใบลานเปล่าเลยเหรอคะ คำนี้มันมีความหมายยังไงคะ ทำไมถึงกระทบใจท่านได้ขนาดนั้น
คืออย่างนี้นะครับคำว่าโปฐินที่เป็นชื่อท่านเนี่ย มันแปลว่าคัมภีร์ใบลานอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะค่ะ
การที่พระองค์เติมคำว่าเปล่าเข้าไป มันเลยเหมือนการสะกิดเตือนแรงๆ ว่าใบลานมีไว้จารึกธรรมะ ถ้ามันยังเปล่าอยู่ ก็เหมือนยังไม่ได้ทำหน้าที่ของมัน
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมีแต่ตัวคัมภีร์ แต่ข้างในยังไม่ได้บันทึกคุณค่าที่แท้จริง
ใช่ครับ เหมือนจิตที่จำธรรมะได้เยอะแยะ แต่ใจยังไม่มีธรรม ยังไม่เคยสัมผัสรสแห่งความสงบ หรือคุณวิเศษจากการปฏิบัติเลย พระองค์ไม่ได้ว่าท่านโง่นะครับ แต่ชี้ว่าท่านยังว่างเปล่าจากผลของการปฏิบัติ
การถูกเรียกว่าใบลานเปล่าซ้ำๆแบบนี้ ส่งผลยังไงกับท่านบ้างคะ
ท่านเกิดความรู้สึกสลดใจอย่างรุนแรงเลยครับ ที่เรียกว่าธรรมสังเวช
ธรรมสังเวช
ครับ ท่านเริ่มหันมาพิจารณาตัวเองอย่างจริงจังแล้ว เอ๊ะ เราก็ทรงจำธรรมวินัยได้หมด เป็นอาจารย์สอนคนมากมาย ทำไมพระศาสดายังตรัสเรียกเราแบบนี้อยู่เรื่อยๆ ท่านมองลึกลงไปในใจ แล้วก็ยอมรับความจริงครับ ว่าถึงจะรู้ธรรมะเยอะแค่ไหน แต่กิเลส โลภ โกรธ หลง มันยังอยู่ครบเลย ไม่ต่างจากคนทั่วไปเลยนะ
ความรู้สึกสังเวชใจในทางธรรมนี้เองนะคะ ที่เป็นจุดเริ่มต้น
ใช่ครับ นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลย ของการหันมาสู่วิปัสสนาธุระ หรือการลงมือปฏิบัติ ท่านตระหนักแล้วว่าตัวเองก็เหมือนคนเลี้ยงวัวนะครับ รู้เรื่องวัวทุกอย่างเลย แต่ไม่เคยได้ชิมรสน้ำนมเนย หรือผลิตภัณฑ์จากวัวเลยสักนิด
มีแต่ความรู้จากการฟังการอ่าน แต่ขาดปัญญาจากการลงมือทำจริงๆ
ถูกต้องครับ มีแต่สุตตมยปัญญา ขาดภาวนามยปัญญา ไอ้ความยึดมั่นในความเป็นผู้รู้หรือมานะที่เคยบดบังความจริงอยู่ มันเริ่มคลายลงแล้วครับตอนนี้
พอท่านตระหนักแบบนี้แล้ว ท่านตัดสินใจทำยังไงต่อคะ
ท่านตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเลยครับ ตั้งใจเลยว่า เอาละเราจะไปหาที่สงบสงบเจริญสมณธรรมให้จริงจังสักที ท่านก็เตรียมบาตรจีวร แล้วก็ออกจากวัดไปตอนใกล้รุ่งเลย
ไม่บอกใครเลยเหรอคะ
ครับ ไม่ได้บอกลาใครเลย เหมือนการประกาศสลัดทิ้งตัวตนเดิมในฐานะมหาปราชญ์เพื่อเริ่มต้นการเดินทางภายใน แสวงหาความจริงอย่างแท้จริงครับ
เป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวและกล้าหาญมากเลยค่ะ แล้วท่านมุ่งหน้าไปที่ไหนต่อคะ
ท่านเดินทางไปยังอาวาสป่าแห่งหนึ่งครับ ที่อยู่ห่างไกลออกไป ซึ่งที่นั่นเนี่ยมีพระอรหันต์อยู่ถึง 30 รูปเลยครับ
โห มีพระอรหันต์ตั้ง 30 รูป
ครับ พอไปถึงนะครับ ท่านซึ่งเคยเป็นมหาอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่เนี่ย ก็เดินเข้าไปหาพระเถระที่อาวุโสสูงสุดในที่นั้นทำความเคารพอย่างนอบน้อมมาก ๆ แล้วกล่าวคำที่แบบว่าแสดงถึงการละตัวตนเดิมอย่างสิ้นเชิงเลย ท่านบอกว่า ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงเป็นที่พึ่งของผมด้วยเถิด
โอ้โห จากมหาอาจารย์ไปขอเป็นศิษย์แบบนี้ พระเถระที่นั่นท่านว่ายังไงบ้างคะ
คือหมู่พระอรหันต์ที่นั่น ท่านทราบอยู่แล้วล่ะครับว่า พระโปฐิละเป็นใคร มีชื่อเสียงด้านความรู้ขนาดไหน
ค่ะ ท่านคงรู้จักชื่อเสียงอยู่แล้ว
ใช่ครับ และท่านก็มองเห็นด้วยว่า มานะหรือความถือตัวในความรู้ของท่านเนี่ย มันยังคงมีอยู่ ท่านก็เลยร่วมกันใช้อุบายธรรม เพื่อจะช่วยขัดเกลาอัตตาที่ยังเหลืออยู่นี่แหละครับ
อุบายธรรมที่ว่านี่คืออะไรเหรอคะ น่าสนใจจังเลยค่ะ
พระสังฆเถระรูปแรกที่ท่านเข้าไปหาเนี่ยนะครับ ท่านปฏิเสธที่จะรับเป็นอาจารย์ครับ ท่านบอกว่า โอ้ยพวกท่านต่างหากที่ควรจะอาศัยพระโปฐินผู้ทรงความรู้
อ้าวปฏิเสธเหรอคะ
ครับ แล้วก็แนะนำให้ไปหาพระเถระรูปที่อาวุโสน้อยลงมาแทน ท่านโปฐินก็ไปตามนั้นครับ แต่ก็ถูกปฏิเสธอีก แล้วก็ถูกส่งต่อไปเรื่อยๆ ทีละรูปรูป
โดนปฏิเสธซ้ำๆแบบนี้ เหมือนค่อยๆ ทลายกำแพงความถือตัวลงเรื่อยๆ เลยนะคะ แล้วสุดท้ายไปจบที่ใครคะ
สุดท้ายเลยนะครับ ท่านถูกส่งไปหาสามเณรรูปหนึ่งครับ
สามเณร
ใช่ครับ เป็นสามเณรที่เพิ่งบวชใหม่ที่สุดในอาวาสนั้นเลย อายุแค่7 ขวบเท่านั้นเองครับ
7 ขวบ ให้ไปเรียนกับสามเณร7 ขวบเหรอคะ
ใช่ครับ แต่นี่คือจุดสำคัญเลย สามเณรรูปนี้ถึงจะอายุยังน้อย แต่ท่านเป็นพระอรหันต์ผู้สิ้นกิเลสแล้ว
อ๋อ เป็นพระอรหันต์นี่เอง
ครับ นี่คือสุดยอดของอุบายธรรมเลยนะครับ ที่บีบให้มหาปราชญ์ผู้เฒ่า ต้องเป็นน้อมตัวขอเรียนธรรมะกับสามเณรน้อยๆ อายุ7 ขวบ
เหลือเชื่อจริง ๆ ค่ะ การต้องไปขอความรู้จากเด็ก7 ขวบสำหรับคนที่เคยเป็นอาจารย์ใหญ่มาก่อนนี้ โอ้โห คงต้องใช้ความนอบน้อม ความระวังตัวตนสูงมากๆเลยนะคะ แล้วพอท่านไปถึงสามเณรเกิดอะไรขึ้นต่อคะ
พระโปรถินก็เดินเข้าไปหาสามเณรน้อยครับ ซึ่งตอนนั้นกำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ ท่านก็ประนมมือขึ้น แล้วกล่าวคำเดิมเป๊ะเลยด้วยความนอบน้อมมากๆ ท่านสัตบุรุษ ขอท่านจงเป็นที่พึ่งของผมด้วย
แล้วสามเณรน้อยว่าไงคะ รับเลยไหม
สามเณรน้อยก็ทดสอบความตั้งใจจริงก่อนครับ ท่านกล่าวว่า ท่านอาจารย์ ถ้าท่านยอมทำตามคำสอนของกระผมได้ กระผมก็จะยอมเป็นที่พึ่งให้
มีเงื่อนไขด้วย
ครับ พระโปฐินก็รับคำอย่างหนักแน่นเลย บอกว่ายอมทำตามทุกอย่าง แม้จะยากลำบากแค่ไหนก็ยอม
แล้วบททดสอบแรกคืออะไรคะ
สามเณรชี้ไปที่สระน้ำใกล้ๆครับ แล้วก็สั่งพระโปฐิน ซึ่งตอนนั้นท่านครองจีวรอย่างดีเลยนะครับ มีราคาแพงอยู่ สั่งว่าท่านอาจารย์ลงไปในสระน้ำนั่น ทั้งๆที่ยังครองจีวรอยู่อย่างนี้แหละครับ
ฮะ สั่งให้ลงน้ำทั้งชุดอย่างนั้นเลยเหรอคะ ฟังดูเหมือนแกล้งกันเลยนะคะ แล้วท่านทำตามไหมคะ
ท่านไม่ลังเลแม้แต่นิดเดียวเลยครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับ เดินลงไปในสระน้ำทันทีเลย จนชายจีวรเปียกน้ำ บางทีก็บอกว่าลึกลงไปถึงเอวเลยทีเดียวครับ
โอ้โห ทำไมบททดสอบนี้ถึงสำคัญคะ การลงน้ำทั้งจีวรแพงๆเนี่ยมันพิสูจน์อะไรได้เหรอคะ
มันเป็นการทดสอบสองอย่างพร้อมกันเลยครับหนึ่งคือทดสอบการละมานะ
อ่าฮะ
ว่ายอมทำตามคำสั่งที่ดูเหมือนจะไม่มีเหตุผลจากผู้ที่อ่อนวัยกว่ามากๆได้จริงไหม 2. คือทดสอบการละตัณหา หรือความยึดติดในวัตถุสิ่งของ ก็คือจีวรราคาแพงนั่นแหละครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
การที่ท่านยอมลงน้ำทันทีโดยไม่อิดออดเนี่ย มันแสดงให้เห็นว่า ณจุดนั้นท่านเห็นความหลุดพ้นสำคัญกว่าสมบัติหรือศักดิ์ศรีหน้าตาใด ๆ ทั้งสิ้นแล้ว พอสามเณรเห็นความตั้งใจจริง และความว่างจากความยึดมั่นถือมั่นตรงนี้ ก็รู้แล้วว่าท่านพร้อมแล้วจริง ๆ ก็เลยเรียกให้ขึ้นจากน้ำครับ บอกว่าพอแล้วขอรับท่านอาจารย์ ถือว่าผ่านบททดสอบการยอมจำนนโดยสมบูรณ์แล้ว
ค่ะ สุดยอดจริง ๆ ค่ะ พอผ่านบททดสอบสำคัญแล้ว สามเณรสอนอะไรท่านต่อคะ คราวนี้คงเป็นธรรมะลึกซึ้งแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่การบรรยายธรรมอะไรยืดยาวเลยครับ แต่เป็นอุบายธรรมสั้นๆ ที่คมคายมากๆ เป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญเลยสำหรับการปฏิบัติ สามเณรกล่าวเป็นปริศนาธรรมครับว่า ท่านผู้เจริญ ในจอมปลวกแห่งหนึ่ง มีรูอยู่6รู มีตัวเหี้ยอาศัยอยู่ในนั้น
จอมปลวก ตัวเหี้ย
ครับ ถ้าอยากจะจับตัวเหี้ยตัวนั้นให้ปิดรูเสีย5รู แล้วเฝ้าดูหรือทำลายรูที่6ที่เหลืออยู่ ก็จะจับตัวเหี้ยได้
โอ้โห เป็นปริศนาธรรมที่ต้องตีความเลยนะคะ มันหมายความว่ายังไงคะ จอมปลวกหกรูกับตัวเหี้ยเนี่ย
สามเณรก็อธิบายขยายความให้นะครับว่า จอมปลวกเนี่ยก็เปรียบเหมือนร่างกายของเรานี่แหละครับ
อ๋อร่างกายเรา
ส่วนรู6รูก็คือทวารหรือช่องทางรับรู้ทั้ง6ของเรา ได้แก่ตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจครับผม
ค่ะ และตัวเหี้ยล่ะคะ
ตัวเหี้ยก็เปรียบเหมือนจิตที่มันฟุ้งซ่าน หรือตัวกิเลสนี่แหละครับ ที่มันคอยวิ่งเข้าวิ่งออก ผ่านทวารทั้ง6นี้ เพื่อไปรับรู้อารมณ์ต่างๆนะครับ
อ๋อ เข้าใจเปรียบเทียบเลยค่ะ แล้วการปิด5รูกับเฝ้าดูรูที่6ล่ะคะ หมายถึงอะไร
การปิด5รูก็คือการสำรวมระวังทางตาหู จมูก ลิ้น กาย หรือที่เรียกว่าอินทรียสังวร คือเมื่อรับรู้อะไรผ่าน5ช่องทางนี้ ก็ให้มีสติรู้ทัน ไม่หลงไปกับความชอบใจไม่ชอบใจ
ค่ะค่ะ
ส่วนการเฝ้าดูรูที่6เนี่ยสำคัญเลยครับ คือการเพ่งสติไปที่มโนทวารหรือประตูใจ คอยเฝ้าดูความคิด ความรู้สึก อารมณ์ต่างๆ เช่น ความโลภ ความโกรธ ความหลง ที่มันผุดขึ้นมาข้างในใจเรานี่แหละครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นอุบายที่ตรงประเด็นมากๆเลยนะคะ แล้วทำไมถึงเหมาะกับพระโปฐิลเป็นพิเศษคะ
เหมาะมากครับ เพราะว่าที่ผ่านมาทั้งชีวิตของท่านเนี่ย ท่านเป็นพหูสูตร จากการใช้5ทวารแรก คือตาหูจมูก ลิ้นกายเนี่ย ในการรับเข้าข้อมูลความรู้มาอย่างมหาศาลเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท่านเรียงดูเยอะมาก
อุบายของสามเณรก็เลยเหมือนเป็นการบอกให้ ลองหยุดรับเข้าจาก5ทางนั้นชั่วคราวก่อน แล้วหันมาเฝ้าดูภายในที่ประตูใจหรือมโนทวารแทน มันเป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์เลยนะครับ จากการมุ่งสะสมความรู้ภายนอก มาเป็นการเฝ้าดูผู้รู้หรือเฝ้าดูจิตใจภายใน ซึ่งนี่แหละครับคือหัวใจของการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเลย
สุดยอดเลยค่ะ พอได้รับกุญแจที่ถูกต้องที่เหมาะกับจริตของท่านแบบนี้แล้ว ท่านทำยังไงต่อคะ
ด้วยพื้นฐานปัญญาเดิมที่ท่านมีอยู่แล้ว ซึ่งโอ้โหเปรียบได้ว่ามากเหมือนแผ่นดินเลยนะครับ พอได้ฟังอุบายธรรมที่มันแหลมคมแบบนี้ ท่านก็เกิดความเข้าใจแจ่มแจ้งในหนทางปฏิบัติทันทีเลยครับ
เข้าใจปุ๊บเลย
ใช่ครับ ท่านขอบคุณสามเณรสั้นๆเลยว่า พอแล้วท่านสัตบุรุษ เท่านี้ก็เพียงพอแล้วขอรับ แล้วท่านก็เริ่มลงมือปฏิบัติกรรมฐานอย่างจริงจัง จริงจังมากๆทันทีเลยครับ
เริ่มปฏิบัติทันทีเลยนะคะ
ท่านก็เริ่มเจริญสติปัฏฐานกำหนดรู้สภาวะธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นที่ใจเป็นหลักเลย ตามอุบายที่สามเณรแนะนำจนกระทั่งอินทรีย์ของท่านเริ่มแก่กล้ามากขึ้นเรื่อยๆ จุดนี้มันชี้ให้เห็นนะครับว่าความรู้ปริยัติเดิมที่ท่านสะสมมาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งไร้ประโยชน์เลย
ค่ะ
มันเหมือนแผนที่ที่ละเอียดมากๆ พอท่านได้เข็มทิศและวิธีการเดินทางที่ถูกต้องจากสามเณรและที่สำคัญมากๆคือท่านละวางอัตตาหรือความถือตัวลงได้สนิทแล้วความรู้เดิมทั้งหมดนั่นแหละครับมันกลายเป็นพลังขับเคลื่อนให้ท่านก้าวหน้าในการปฏิบัติได้รวดเร็วมากๆ
แล้วช่วงเวลาสำคัญที่สุดล่ะคะ การบรรลุธรรมเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ขณะที่พระโพธิละกำลังบำเพ็ญเพียรอย่างเข้มข้นเลยนะครับ แม้พระพุทธองค์จะประทับอยู่ไกลมากๆ แต่พระองค์ก็ทรงทราบด้วยพยาน
ทรงเห็นด้วยพระญาณ
ครับ แล้วก็ทรงเปล่งพระรัศมีไปปรากฏ ประหนึ่งว่าพระองค์ประทับอยู่ตรงหน้าท่านเลย แล้วก็ตรัสพระคาถา เพื่อเป็นเหมือนการกระตุ้นเตือน แล้วก็ให้กำลังใจเป็นครั้งสุดท้ายครับ
แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงคะ
ในขณะที่พระคาถาจบลงพอดีเลยครับ พระโปฐิลเถระก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์
โอ้โห
ครับ พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณกลายเป็นผู้ที่สมบูรณ์พร้อมทั้งความรู้คือปริยัติและการประจักษ์แจ้งคือปฏิเวท ท่านไม่ใช่ภิกษุใบลานเปล่าอีกต่อไปแล้วครับ
ในที่สุดท่านก็ไม่ใช่ใบลานเปล่าแล้ว
ใช่ครับ พระธรรมที่เคยอยู่แค่ในความทรงจำหรือในใบลานเนี่ย บัดนี้มันได้ถูกจารึกลงในใจของท่านอย่างแท้จริงแล้ว
เป็นเรื่องราวที่ให้บทเรียนที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ จากจุดสูงสุดทางความรู้ สู่การเผชิญหน้ากับความจริง เรื่องความว่างเปล่าภายใน แล้วก็กลับมาสู่จุดสูงสุดอีกครั้งด้วยการปฏิบัติ และการละวางตัวตน ทีนี้เราลองมาสังเคราะห์บทเรียนสำคัญๆจากเรื่องนี้กันอีกสักหน่อยดีไหมคะ
ได้เลยครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยถึงความสำคัญของธุระ หรือหน้าที่หลักสองด้านในพระพุทธศาสนา คือคันถธุระ การศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยให้เข้าใจถ่องแท้ และวิปัสสนาธุระ คือการนำความรู้นั้นมาลงมือปฏิบัติ เพื่อขัดเกลาจิตใจ จนเกิดปัญญาเห็นแจ้ง ดับทุกข์ได้จริง
ฟังดูเหมือนว่าเรื่องนี้ไม่ได้บอกให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เน้นเรื่องความสมดุลใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ แก่นของเรื่องนี้ไม่ได้ปฏิเสธคุณค่าของการศึกษาเลยแม้แต่น้อย ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง หรือปริยัติเนี่ยเป็นรากฐานที่สำคัญมากๆ มันทำให้การปฏิบัติหรือปฏิบัติดำเนินไปได้อย่างถูกทางแล้วก็รวดเร็วด้วย เหมือนที่พระโพธินท่านบรรลุธรรมได้เร็วมาก เมื่อได้อุบายที่ถูกต้อง
ค่ะ
แต่เรื่องนี้ชี้ให้เห็นถึงอันตรายครับ ของการมีแต่ความรู้ แต่ขาดการปฏิบัติ หรือปฏิบัติแบบผิดๆ ความรู้นั้นอาจจะไม่ช่วยให้พ้นทุกข์ แถมยังอาจจะกลายเป็นเครื่องมือสร้างมานะ ความถือตัวถือตน มาเป็นอุปสรรคขวางกั้นความก้าวหน้าของเราซะเองได้
แล้วหลักการปฏิบัติที่ถูกต้องล่ะคะ ที่จะเชื่อมโยงทั้งความรู้และการลงมือทำควรจะเป็นยังไง มีหลักการอะไรที่พอจะยึดเป็นแนวทางได้ไหมคะ
มีครับ มีหลักการสำคัญที่เรียกว่าธรรมานุธรรมปฏิบัติ
ธรรมานุธรรมปฏิบัติ
ครับ แปลง่ายๆก็คือ การปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม หมายถึงการปฏิบัติที่มันถูกต้องสอดคล้องกับเป้าหมายสูงสุด ก็คือการดับทุกข์หรือมรรคผลนิพพานนั่นแหละครับ
การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ฟังดูเหมือนจะเป็นนามธรรม นิดๆนะคะ ต้องทำยังไงถึงจะเรียกว่าสมควรล่ะคะ
จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่การทำอะไรที่ซับซ้อนหรือพิสดารเลยนะครับ แต่หัวใจของมันเลยคือการมีสติและสัมปชัญญะ
สติสัมปชัญญะ
ครับ หรือปัญญารู้ตัวเนี่ย ระลึกรู้เท่าทันสภาวะธรรมต่างๆ ทั้งรูปธรรม นามธรรม ที่มันกำลังปรากฏอยู่ตามความเป็นจริงในขณะปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกนึกคิด อารมณ์ หรือสภาวะทางกายอะไรก็ตาม ซึ่งการจะทำแบบนี้ได้เนี่ย มันก็ต้องอาศัยความเข้าใจที่ถูกต้องจากการศึกษา หรือปริยัติเป็นพื้นฐานก่อน
อ๋อ ต้องมีความรู้พื้นฐานก่อน
ใช่ครับ เพื่อให้รู้ว่าอะไรควรกำหนดรู้ อะไรควรใส่ใจ อะไรควรละวาง เหมือนที่สามเณรสอนให้พระโปฐิลเฝ้าดูที่ประตูใจนั่นแหละครับ คือรู้ว่าต้องโฟกัสตรงไหนถึงจะตรงจุด
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ สรุปแล้วเรื่องราวของพระโปฐิลเถระก็เป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้เราเห็นนะคะ ว่าการศึกษาหาความรู้หรือปริยัติเนี่ยสำคัญมาก เปรียบเหมือนการมีแผนที่มีเข็มทิศที่ดี แต่การเดินทางที่แท้จริงมันจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเราเริ่มออกเดิน คือลงมือปฏิบัติ หรือปฏิบัติอย่างถูกต้องสม่ำเสมอ พร้อมกับต้องคอยระวังกับดักของมานะ ความยึดติดในความรู้ด้วย ไม่อย่างนั้นถึงจะรู้มากแค่ไหน ก็อาจจะเป็นได้แค่ใบลานเปล่า ที่ยังไม่สามารถนำพาตัวเองให้พ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง
ใช่เลยครับ เป็นการเดินทางที่แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จริง ๆ จากปราชญ์ผู้ติดกับความภูมิใจในความรู้ สู่ผู้ปฏิบัติที่นอบน้อมถ่อมตน และบรรลุเป้าหมายสูงสุดในที่สุด บทเรียนสำคัญก็คือ ความสมดุลระหว่างความรู้กับการปฏิบัติ และการตระหนักถึงกับดักอันละเอียดอ่อนของความทะนงตนในความรู้นั่นเองครับ
ค่ะ ก่อนจะจบการสนทนาของเราในวันนี้ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักหน่อยนะคะ ในยุคข้อมูลข่าวสารท่วมท้นอย่างทุกวันนี้ ที่เราเข้าถึงความรู้ต่างๆ ได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เปรียบไปก็คล้ายๆ กับยุคปริยัติเฟื่องฟูแบบใหม่ ๆ เลยนะคะ ลองมาคิดกันดูเล่นๆไหมคะว่า การที่เราแสวงหาความรู้ เสพข้อมูล หรือแสดงความเห็นต่างๆ ในโลกยุคใหม่เนี่ย มันมีแง่มุมไหนบ้าง ที่อาจจะกำลังสร้างมานะ หรือความรู้สึก เหนือกว่าผู้อื่นในรูปแบบใหม่ ๆ ขึ้นมา โดยที่เราอาจจะไม่ทันสังเกตก็ได้
อืม น่าคิดนะครับ
แล้วเราจะแน่ใจได้อย่างไรคะว่าความรู้ที่เราพยายามสะสมกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันจะนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นจริง ๆ หรือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในตัวเรา คือการปฏิบัติ ไม่ใช่แค่กลายเป็นความภูมิใจในเปลือกนอก หรือความรู้สึกเหนื่อยล้าท่วมท้นจากข้อมูลที่มันมากเกินไป ก็เป็นคำถามที่อาจจะไม่มีคำตอบสำเร็จรูปนะคะ แต่ก็น่าจะชวนให้เรากลับไปสำรวจใจตัวเองกันดูค่ะ